เสียงฮือฮาที่สะเทือนทั้งวงการฟุตบอลไทยและอาเซียนกลับมาอีกครั้ง เมื่อชื่อของ หมอนทองวิทยา กลายเป็นกระแสระดับโลกอย่างแท้จริง หลังจากโชว์ฟอร์มระดับ masterpiece ในเกมสำคัญที่ทำให้โลกฟุตบอลต้องหันมามองประเทศไทยอีกครั้ง เรื่องราวของเด็กหนุ่มจากบ้านเกิดเล็กๆที่ฝึกฝนจนกลายเป็นแข้งที่ฟีฟ่ารับรองได้ว่าเป็น นักเตะไทยระดับสากลกำลังถูกพูดถึงไปทั่วทุกแพลตฟอร์ม ทั้งในเอเชียยุโรปและอเมริกาใต้ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของเขาเพียงคนเดียว แต่คือก้าวสำคัญของฟุตบอลไทยที่ทำให้ทั้งประเทศต้องภาคภูมิใจ เมื่อมีข่าวหลุดออกมาว่ามีเงินอัดฉีดทะลุหลักล้านบาทจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์สมาคมรวมถึงนักธุรกิจชื่อดังในวงการฟุตบอล ที่พร้อมร่วมมือกันเพื่อสนับสนุนให้ หมอนทองวิทยา เดินหน้าสู่เวทีโลกอย่างเต็มตัว ภาพของเขาที่ถูกแชร์บนโซเชียลในช่วงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเกมจบลงเต็มไปด้วยข้อความยินดี ชื่นชมและคำว่า ที่สุดของไทย ที่ปรากฏอยู่แทบทุกโพสต์จากนักวิเคราะห์ต่างประเทศไปจนถึงแฟนบอลในอาเซียน ต่างก็ยอมรับในฝีเท้าของหมอนทองว่านี่คือนักเตะที่ไม่เพียงมีพรสวรรค์ แต่ยังมีวินัยและจิตใจที่แข็งแกร่งเกินวัย ฟีฟ่าเองยังไม่พลาดที่จะหยิบยกชื่อของเขาขึ้นมาพูดถึงในรายงานพิเศษเกี่ยวกับ ดาวรุ่งแห่งเอเชีย พร้อมยืนยันผ่านแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่าการพัฒนาของฟุตบอลไทยในช่วงหลังเป็นสิ่งที่น่าจับตา และหมอนทองคือหนึ่งในตัวอย่างชัดเจนที่พิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถสร้างนักฟุตบอลระดับนานาชาติได้จริง จุดเริ่มต้นของหมอนทองวิทยาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเขาเริ่มต้นจากการเตะบอลในสนามหญ้าชานเมืองที่เต็มไปด้วยฝุ่นดินและเสาประตูไม้ไผ่ ความฝันของเขาคือการได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดในสนามต่างประเทศ วันแล้ววันเล่าเขาฝึกฝนโดยไม่มีใครรู้จักชื่อเสียง ทุกครั้งที่แพ้เขาไม่เคยโทษใครนอกจากตัวเองการยอมรับจากโค้ชในสโมสรเยาวชนเป็นเพียงก้าวแรก แต่สิ่งที่ทำให้เขาต่างจากคนอื่น คือความมุ่งมั่นที่จะไม่หยุดพัฒนา เมื่อมีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมกับสโมสรจากยุโรป เขาแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทจนได้รับคำชมจากสื่อยุโรปบางสำนักว่า เด็กไทยคนนี้มีไฟและความเข้าใจเกมระดับมืออาชีพ และนั่นกลายเป็นประตูแรกที่พาเขาเข้าสู่สายตาของโลกฟุตบอลจริงๆ เกมที่ทำให้ชื่อของเขาดังกระหึ่มคือการแข่งขันระดับอาเซียนที่ทีมชาติไทยต้องเจอกับคู่ปรับสำคัญจากอินโดนีเซีย หมอนทองได้ลงสนามในฐานะตัวจริงเป็นครั้งแรก และเพียง 15 นาทีเขาก็ทำประตูจากการลากเลื้อยผ่านกองหลัง 3 คนก่อนซัดเสียบมุมอย่างเฉียบคม ลูกยิงนั้นถูกแชร์นับล้านครั้งในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ฟีฟ่าถึงกับโพสต์คลิปนั้นลงในเพจทางการพร้อมข้อความว่า Talent Know No Border หรือพรสวรรค์ไม่มีพรมแดน สื่อในมาเลเซียเวียดนามและสิงคโปร์ต่างพาดหัวข่าวยกย่องเขาว่าเป็น นักเตะไทยที่โลกต้องจำ ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์จากญี่ปุ่นยังระบุว่าหมอนทองมีศักยภาพเพียงพอจะเล่นในเจลีกได้ทันทีหากมีการสนับสนุนที่ดีพอ สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงไม่แพ้ฟอร์มการเล่นคือข่าวการอัดฉีดครั้งใหญ่กว่า 1 ล้านบาทที่ถูกเปิดเผยหลังเกมสมาคมฟุตบอลไทยร่วมกับผู้สนับสนุนหลากหลายรายได้เตรียมงบประมาณพิเศษเพื่อให้รางวัลกับผลงานของนักเตะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ การอัดฉีดนี้ไม่ได้มีเป้าหมายแค่ตอบแทนความสามารถของหมอนทองเท่านั้น แต่ยังต้องการเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศว่า หากมีความตั้งใจจริงความฝันก็ไม่ไกลเกินเอื้อมผู้บริหารสโมสรที่เขาสังกัดยังออกมาประกาศว่าจะลงทุนเพิ่มในระบบเยาวชนเพื่อปั้นนักเตะอย่างหมอนทองให้เกิดขึ้นอีกหลายคน กระแสตอบรับในอาเซียนนั้นร้อนแรงเกินคาด ทีมข่าวจากเวียดนามส่งนักข่าวมาสัมภาษณ์เขาถึงประเทศไทย ในขณะที่เพจฟุตบอลจากอินโดนีเซียทำคลิปสรุปชีวิตของเขาแบบสารคดีสั้น ยอดวิวทะลุหลักล้านภายในวันเดียว ขณะเดียวกันฟีฟ่าได้เชิญหมอนทองเข้าร่วมโครงการพิเศษ FIFA Future Star ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เปิดโอกาสให้นักเตะดาวรุ่งจากประเทศกำลังพัฒนาได้เรียนรู้เทคนิคการฝึกซ้อมและการใช้ชีวิตแบบนักฟุตบอลอาชีพในยุโรป นี่คือครั้งแรกที่นักเตะไทยได้รับเชิญอย่างเป็นทางการในโครงการนี้ ทำให้วงการฟุตบอลไทยยิ่งภาคภูมิใจไปอีกขั้น ในมุมมองของแฟนบอลการเห็นเด็กไทยได้รับการยอมรับจากฟีฟ่าเป็นเรื่องที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลายคนถึงกับยกให้หมอนทองเป็นทูตฟุตบอลไทย คนใหม่เพราะไม่เพียงแต่เขาเล่นได้ดีแต่ยังมีบุคลิกที่ถ่อมตนและให้เกียรติทุกคน เขามักกล่าวเสมอว่า ผมยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ และอยากให้ทุกคนเห็นว่าคนไทยก็เก่งได้ถ้ามีโอกาส คำพูดเรียบง่ายนี้กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆหลายพันคนหันมาฝึกฟุตบอลด้วยความมุ่งมั่น เบื้องหลังความสำเร็จของหมอนทองมีเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจ เขาเคยเล่าว่าแม่ของเขาขายผลไม้หน้าตลาด และมักจะเตรียมหมอนทองจริงๆไปให้เขากินหลังซ้อมทุกวันจนเพื่อนๆพากันแซวว่า เจ้าหมอนทอง และชื่อเล่นนี้ก็ติดตัวเขามาจนถึงทุกวันนี้ เขายิ้มเสมอเมื่อพูดถึงแม่และบอกว่า หมอนทองไม่ใช่แค่ชื่อแต่เป็นแรงใจของผม นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงพยายามเต็มที่ในทุกแมตช์ เพราะทุกชัยชนะคือของขวัญให้กับครอบครัว เมื่อฟีฟ่าประกาศรับรองชื่อของหมอนทองในฐานะนักเตะที่ได้รับการจัดอันดับฝีเท้าระดับ A-Class Potential ภายใต้โครงการนักเตะดาวรุ่งจากเอเชีย กระแสตอบรับก็ยิ่งพุ่งแรงขึ้นไปอีก สโมสรในญี่ปุ่นเกาหลีใต้และแม้แต่ยุโรปบางแห่งเริ่มติดต่อมายังเอเย่นของเขาเพื่อพูดคุยเบื้องต้นเกี่ยวกับโอกาสย้ายทีมในอนาคต แต่หมอนทองตอบอย่างมีวุฒิภาวะว่า ตอนนี้ผมยังอยากเล่นให้ทีมชาติไทยก่อน ผมอยากเห็นทีมของเราผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกสักครั้ง คำพูดนี้เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนบอลทั่วประเทศทันที เขาไม่ได้มองแค่ความสำเร็จส่วนตัว แต่ยังมองถึงเกียรติของชาติซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลทุกคนปรารถนา ความโด่งดังของหมอนทองยังส่งผลให้ชื่อของเขากลายเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอย่างน่าทึ่ง เสื้อทีมชาติที่มีชื่อ MONTHONG ด้านหลังถูกสั่งซื้อมากเป็นประวัติการณ์ร้านค้าออนไลน์ในไทยและต่างประเทศมียอดสั่งซื้อมากจนของหมดภายในไม่กี่วัน หลายบริษัทในอาเซียนถึงกับเสนอให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า ขณะที่สื่อญี่ปุ่นเตรียมเชิญเขาไปออกรายการวาไรตี้เกี่ยวกับกีฬา เพื่อเล่าประสบการณ์การเติบโตของฟุตบอลไทย ในขณะเดียวกันสมาคมฟุตบอลไทยได้ใช้กระแสของหมอนทองเป็นแรงผลักดันในการปรับปรุงระบบเยาวชนและสนามฝึกซ้อม โดยประกาศตั้ง โครงการหมอนทองวิทยาฟุตบอลเดย์เพื่อเปิดพื้นที่ให้เด็กๆจากทั่วประเทศเข้ามาทดสอบฝีเท้า และคัดเลือกเข้าสู่ศูนย์ฝึกแห่งใหม่ที่ได้รับมาตรฐานฟีฟ่า การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จของคนหนึ่งสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับทั้งประเทศได้อย่างแท้จริง อาเซียนในวันนี้ไม่ได้มองฟุตบอลไทยแค่ในฐานะคู่แข่งอีกต่อไป แต่เริ่มยอมรับในคุณภาพและความมุ่งมั่นที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด หมอนทองคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่ฟุตบอลไทยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากต่างชาติ แต่สร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวเอง ความภูมิใจนี้กำลังส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่ที่เริ่มเชื่อว่า ฟุตบอลไทยสามารถยืนเคียงข้างชาติใหญ่ได้ในอนาคต หลังจากฟีฟ่ารับรองสถานะของหมอนทอง ข่าวนี้ถูกนำเสนอในกว่า 50 สำนักข่าวทั่วโลกตั้งแต่ CNN BBC ESPN จนถึง Fox Sports Asia ซึ่งทั้งหมดต่างพูดตรงกันว่านี่คือการตื่นขึ้นของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยคือหัวขบวนแห่งการเปลี่ยนแปลง นักวิเคราะห์จากอังกฤษถึงกับกล่าวว่า ถ้าไทยมีนักเตะอย่างหมอนทองเพิ่มอีก 10 คนพวกเขาจะได้ไปฟุตบอลโลกแน่นอน คำพูดนี้อาจเป็นคำชมธรรมดาในแง่หนึ่ง แต่สำหรับแฟนบอลไทยมันคือแรงกระตุ้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี หมอนทองยังได้รับเชิญให้ขึ้นพูดบนเวทีเยาวชนกีฬาเอเชียที่ประเทศเกาหลีใต้ เขากล่าวสั้นๆแต่ตรึงใจว่า ผมไม่ได้เก่งที่สุดแต่ผมพยายามมากที่สุด และผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าความฝันของคนไทยสามารถดังไกลไปทั่วโลกได้จริง คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในทันทีมีคนแชร์ต่อกว่าหลายล้านครั้ง และทำให้ชื่อของเขาถูกบันทึกในฐานะนักกีฬาที่สร้างแรงบันดาลใจแห่งปี 2025 เรื่องราวของหมอนทองจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของฟุตบอลเท่านั้น แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่แสดงให้เห็นถึงพลังของความพยายาม ความกตัญญูและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อว่า ถ้าคุณไม่หยุดพยายามโลกจะต้องหันมามองคุณสักวันหนึ่ง และนั่นคือสิ่งที่เขาพิสูจน์ได้แล้วอย่างแท้จริงในวันนี้ เงินอัดฉีดหลักล้านอาจเป็นเพียงตัวเลขที่บ่งบอกถึงรางวัลทางวัตถุ แต่คุณค่าที่แท้จริงของมันคือแรงใจจากผู้คนทั้งประเทศที่มอบให้กับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กลายเป็นความหวังของชาติ หมอนทองไม่เพียงได้รับเงินเขาได้รับความรักความศรัทธาและชื่อเสียงที่ยากจะมีใครเทียบได้ในเวลานี้ แต่เขายังคงพูดเสมอว่า ผมแค่อยากเล่นให้เต็มที่เพื่อประเทศไทย ประโยคธรรมดานี้กลับทำให้แฟนบอลหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะมันสะท้อนจิตวิญญาณของนักสู้ที่แท้จริง เมื่อมองไปข้างหน้าทุกคนต่างจับตาดูว่าก้าวต่อไปของหมอนทองจะเป็นอย่างไร เขาจะย้ายไปเล่นในยุโรปหรือยังคงอยู่สร้างตำนานในไทยลีกก่อน ไม่มีใครตอบได้แน่ชัดแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเขาได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของฟุตบอลไทยไปตลอดกาล จากวันที่ไม่มีใครรู้จักชื่อจนวันนี้โลกทั้งใบพูดถึงเขาหมอนทองวิทยาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนไทยรู้ว่าความฝันของชาติเล็กๆ สามารถดังก้องไปทั่วโลกได้ ในทุกสนามที่เขาลงเล่นแฟนบอลจะเห็นธงชาติไทยโบกสะบัดพร้อมเสียงตะโกน หมอนทองสู้ๆ ที่ดังก้องไม่หยุดและนั่นอาจเป็นพลังที่ทำให้เขายังคงวิ่งต่อไปอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพราะเขารู้ดีว่าเขาไม่ได้เล่นเพื่อชื่อเสียงของตัวเอง แต่เล่นเพื่อหัวใจของคนทั้งประเทศ